เรื่องของเกี่ยวกับการจัดระเบียบชุมชน ที่ เป็นประเด็นในการ ที่ท่านอธิบดีมีการออกคำสั่งปิด ดอยหลวงนะฮะเพื่อให้มีการทบทวนในเรื่องของการจัดการ เรื่องของ การทำประโยชน์ในที่ดินที่กรมอุทยานได้ มีการสำรวจแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ครับตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี 2562 นะฮะ ซึ่งก็แยกเป็นได้สองลักษณะใหญ่ๆ ลักษณะแรกก็คือเรื่องของการทำการเกษตร ตามวิถีดั้งเดิมที่ชาวบ้านเขาทำกัน มาก่อนหน้านั้นนะฮะและอีกรูปแบบหนึ่งที่เริ่มมีการปรับเปลี่ยน การใช้ประโยชน์ก็คือเรื่องของการทำ ที่พักสำหรับให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาในชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ของเขตรักษาพันธุ์ ซึ่งตอนนี้ หลังจากที่มีการ ประกาศปิดเนี่ยโดยท่านอธิบดีเนี่ย ทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เชียงดาวนะครับโดยทาง ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 ซึ่งกำกับดูแลในส่วนของส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า แล้วก็ทางหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวเนี่ยก็ได้มีการ เข้าไปสำรวจข้อมูลนะครับเรื่องของการที่ชาวบ้านเขา มีการให้บริการในลักษณะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่นะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยการแก้ไขปัญหา ตามที่ ประเด็นที่ท่านอธิบดีสั่งการเนี่ยก็คือเรื่องของการมีข้อกังวลว่าการดำเนินการเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่ถูกต้องไหมเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเหนือจากที่เราสำรวจให้ชาวบ้านครอบครองและทำประโยชน์ไหมนะนี่เป็นข้อกังวลหรือข้อสั่งการที่อยากให้มีการตรวจสอบ นะครับแล้วก็เรื่องของรูปแบบการให้บริการที่เป็น อาจจะมีเป็นของชุมชนเอง นะฮะเป็นของ ประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นจริงๆไหมหรือมีนอมินี ที่มาจากที่อื่นนะครับในรูปแบบต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นความกังวลที่อาจจะทำให้ถ้ามีลักษณะแบบนี้เข้ามาในพื้นที่เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการขยายตัวของการทำเนี่ย มากกว่า ความ ต้องการพื้นฐานที่ชาวบ้านเขาทำกันมา ในอดีตนะฮะแต่ถ้ามีนายทุนหรือนอมินีมาจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาในพื้นที่โดยที่ไม่มีการควบคุมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหา ที่บานปลายในเรื่องของผลกระทบนะฮะเพราะว่าพื้นที่เหล่านี้มันบอบบางมันอยู่ในพื้นที่ของพื้นที่สงวนชีวมณฑลดอยหลวงเชียงดาวด้วยดอยเชียงดาวด้วยซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยูเนสโกเขารับรองว่า พื้นที่เนี่ยจะต้องมีการดูแลอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการจัดการชุมชนให้มีการใช้ประโยชน์อย่างถูกต้องอยู่ในพื้นที่นะฮะ